ช่วงนี้แหนแดงงามมากๆเลยค่ะพี่ๆได้เวลามาตักแหนแดงให้น้องไก่ได้กินกันอีกแล้วเลี้ยงแหนแดงนะคะ
การเลี้ยง
จะง่ายก็ไม่ง่ายจะยากก็ไม่ยากนะคะ
เพราะน้องมดเอง
ก็เคยลองผิดลองถูกมาเยอะมากๆเลยจนตอนนี้รู้แล้วนะคะ
ค่ะ
ว่าแหนแดงชอบแบบไหนจะเลี้ยงยังไงให้งามๆฟูๆค่ะแหนแดงนี่ของโปรดน้องไก่เลยนะคะ
และ ค่ะ
มีพี่ๆหลายๆท่านนะคะ ที่บอกว่าเลี้ยงไก่นะคะ แล้วก็น้องไก่ชอบกินกันมาก
ช่วง
แรกๆให้น้องไก่กินนะคะ น้องไก่อาจจะยังไม่ชินค่ะพี่ๆลองผสมกับหัวอาหารให้ดูนะน้องไก่น้องมดก็คือกินจนชินแล้วนะคะ
นะคะ
แล้วก็ชอบกินกันมากๆด้วยค่ะเวลาน้องมดให้อาหารน้องไก่นะคะ
ค่ะ
พี่ๆโฟกัสที่หุ่นน้องมดมาตลอดเลยตัวช่วยของน้องมดนะคะไบโอมีของบอสหนุ่มค่ะน้องมดทานเป็นประจำเลยอาหาร
และนี่ ก่อน
สิบห้า นาทีนะคะ ใครอยากลองนะคะ search ดูได้เลยค่ะไบโอมีบอสหนุ่มวิวขึ้นเยอะมากๆพี่ๆลองไปดูกันนะคะ
รีวิว
วันนี้ก่อนจะไปกินข้าวเย็นนะคะน้องมดก็ทานไบโอมีไปเรียบร้อยแล้วเป็นตัวช่วยในการดูแลหุ่นของน้องมดเลยค่ะน้องมดแนะนำให้ทานควบคู่กับการออกกำลังกายไปด้วยหลายๆท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ พี่ๆ
ถามน้องมดเข้ามาเยอะเลยค่ะ ว่าทำไมไข่ไก่สะอาดจังเลยน้องไก่นะคะ
เพราะ
ไม่ได้เข้าไปอึในรังไข่นะคะ แล้วก็ในโรงเรือนนะคะ แห้งอยู่ตลอดเวลาไม่เปียกแฉะก็กลางวันนะคะ
แล้วค่ะ
จะปล่อยน้องไก่ได้ออกมาเดินเล่นข้างนอกน้องไก่ก็จะอึด้านนอกต้องคอยเก็บกวาดความสะอาดในโรงเรือนอยู่เป็นประจำให้โรงเรือนสะอาดนะคะ
ค่ะ ทำ
แล้วก็ไม่ส่งกลิ่นเหม็นด้วยช่วงนี้ก็เข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ
ค่ะ
ต้นตะขบต้นนี้ก็เป็นร่มเงาให้กับน้องไก่ได้ดีเลยกลางวันต้องคอยมาเติมน้ำให้กับน้องไก่ด้วยนะช่วงหน้าร้อนนะคะ
ช่วง คะ
น้ำห้ามขาดเลยน้องๆไก่จะได้ไม่เครียดแล้วก็อารมณ์ดีกันด้วยค่ะ
ค่ะ